ปลูกต้นไม้ข้าว
บัดที่นี่มีปัญหาตลอด FC แฟนคลับเฮาถามกันอยู่หั่นแหละถามเรื่องเล่าวเกี่ยวกับความปลอดภัยของสวนเฮานี่
ครับ
เฮาสิเฮ็ดจังไดวิธีการป้องกัน สัตว์อยู่แล้ว
ครับ
พวกสัตว์หมูหมากาไก่ ลักเล็กขโมยน้อย
ขั้นต้นเนี่ยผม เอาหัว โดยใส่อวนก่อนแล้วก็มันกันได้ระดับหนึ่งคือกันหนึ่งกันงูกันไก่เฮาออกไปหรือกันอหย่างสิ่งไอ้สัตว์พวกงูพวกหยังเข้ามา
ข้างนอก โอ
เราอีกอ้ย่างหนึ่งผมเลี้ยงอหย่างก็เลี้ยงหมาไว้
ครับ
คือน้ำหยอกเอาน้ำบง
โอ้
นี่ครับหมาตัวนี้ครับ
โอ้นี่เด้อเพิ่น
ผู้ใดเขามาบ้านเนี่ยเห็นปุ๊บเนี่ยมันก็คือมันกลัวก่อนเนี่ยหนึ่งน่ะหมาเนี่ยสิว่าเขามาเลยคันหมาตั้งถิ่นเขามาเนี่ยมันสิเข้าไปมันคือเข้าไปกัดเลยนะ
ครับ
คันหมานำกันเนี่ยแต่ว่าคนเนี่ยมันก็ได้เห่าซื่อครับอันนี้เชอรี่สีทองครับ
ครับ
อันนี้เป็น ที่ เอาผมเอาพอแม่พันธุ์มาเพาะแล้วเพิ่มมันนี่ขึ้นมาไข่แบบนี้ครับไข่ตั้งกี่เนี่ยผมแล้วจากนั้นนะผมก็
ครับ โอ้
เอาพอแม่พันธุ์ไปอีกร่องหนึ่ง
ครับ
ครับแต่ว่าคันเปลี่ยนร่องดูๆมันบ่ค่อยไข่มันต้องน้ำใหม่ๆหลอกมัน
สวัสดีครับพี่น้องครับ Dabwat ดำเนินสะดวกครับพี่น้องครับวันนี้ Dabwat ดิพาพี่พาน้องเฮามา เยี่ยมผู้กองสราวุธเพิ่นนะครับสิมาเบิ่งบ้านสวนนะครับบ้านสวน พื้นที่2 ไร่พี่น้องครับอยู่ชุมชนบ้านหนองลูพี่น้องครับ หนองลูเขตหยังนอ จะได้ผู้กองเพิ่นแนะนำเนาะว่าสถานที่หม่องนี้มันอยู่ไสครับพี่น้องครับมาเบิ่งพื้นที่2 ไร่ครับพี่น้องครับนี่ผู้กองคนนี้สวัสดีครับผู้กองครับ
สวัสดีครับ FC ของ Dabwat ทุกคนครับผมร้อยเอกสราวุธผิวแดงครับ อันนี้เป็นพื้นที่ของบ่อพลอยครับตำบลหนองลู่ครับหมู่ 7บ้านใหม่พัฒนาครับ ครับ <coughs> เดี๋ยวเฮาจะพากันเข้าไปเบิ่ง ภายในพื้นที่ของ บ้านไร่ครับ
พื้นที่หม่องนี้2 ไร่
ครับ2 ไร่ครับ อันนี้ก็ แต่ก่อนนี่ก็ลงคลิปไปแล้วเรื่องผักหวาน
ครับ
ตอนนี้ก็พอท่านมีเวลาตัดแต่งกิ่งมันครับมันก็จะเขียวๆอยู่อย่างนี้แหละครับ การเฮาตัดแต่งกิ่งมันก็แตกยอด ตอนนี้ก็ บ่ค่อยมีเวลาปานใด
ครับ
มีแต่หดน้ำใส่ขี้งัวอย่างเดียวครับนี่ครับ
นี่เพิ่นว่าเพิ่นบ่มีเวลาเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งความเขียวเพิ่นน่ะ
ครับ
เขียวเหยาๆอยู่พี่น้อง
ครับ คันมีเวลาตัดแต่งกิ่งมันก็ดิยอดมันก็จะแตกแบบนี้ครับนี่ เฮามีบ่นั่นน่ะนี่มีแต่ใบอย่างเดียวหนักใบอย่างเดียวเลย
ครับใบแก่มัน
ครับใบแก่มัน
โอ้วิธีการที่ไหนยอดมันแตกนี่คือเฮา
เฮาต้องเด็ดครับ
โอ้เฮาต้องเด็ดห้องลีออก
ลีออกไปครับ
โอ้ดีวิธีการเด้อพี่น้องเด้อเฮงสิเด้อกองประเทศไหนเบิ่ง
ครับ ลีออก
แนะนำเทคนิควิธีการเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดปลูกผักหวานป่าในเฮงสิแหละ
ครับ อันนี้เอาไปหอยเชอรี่กินก็ได้ผมเลี้ยงหอยไว้ครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ
ครับ ครับ
ครับ
อันผักหวานป่าในเป็นในผู้กองเขาคือว่าปลูกยากแต่
มันก็ปลูกยากก็ช่วงแรกแหละครับแต่ว่านี่ผมคือเอามาลองผิดลองถูกกันไอ้ซื้อเม็ดมาเม็ดละบาท
ครับ
เหลืองใบอ่อนมั้งก็จำบ่ผิดนะครับ
อ๋อยอดเหลืองใบอ่อน
ครับ เม็ดละบาทก็มาเพาะใส่ไส้ก็น้ำหดน้ำหดบัดนี้เพราะถ้ามันแตกหอดแตกรากแล้ว
ครับ
เฮาก็เอาไอ้อิหยังก็เอาไม้แตกรากปุ๊บแม่นบ่เฮาก็ไปตัดขวดตัดขวดตัดหยังมา
ครับ
มันมีคลิปที่ในเฟซผมมีอยู่ครับตัดขวดแล้วเฮาก็เอาไม้เสียบลูกชิ้นแล้วก็เอาหยังก็เอาหากมันจุ่มลงไปแล้วก็เอาไอ้ขวดมาครอบมันไว้
ครับ
ครอบไว้ครอบไว้เพื่อกันหอยหยังที่มากินมันครับ
ครับ โอ
เนี่ยมันก็ใหญ่ขึ้นมาแล้ว
้ อัน ตอนขั้นตอนที่ว่าเป็นงอกเป็นถั่วงอกอะเนาะ
ครับตอนนั้นนะครับ
แล้วก็ โอ้เอามาเฮ็ดจังซั่น
เฮ็ดจังซั่นแล้วก็คันน้ำบ่พอเขาก็เอาขวดน้ำมาปักเขาก็เฮ็ดระบบน้ำหยดครับไอ้ขวด ไอ้ขวดโค้กขวดหยังถ้าเราเขาก็ไปเจาะหูที่มันเป็นฝาแล้วเอานั่นเนาะเอาไม้เสียบไว้เขาก็เฮ็ดเป็นน้ำหยดครับ
ครับ ครับ เอาละบัดนี้คือได้ยินข่าวว่าต้องมีพืชพี่เลี้ยงเพื่อยังแม่นจังได
อ๋อแม่นครับแม่นผมใส่พืชพี่เลี้ยงเป็นต้นแค่ครับแต่ว่าตอนนั้นต้นแค่มันตายหมดแล้วครับ
โอ้ โอ้ภาพที่เราเห็นนะพี่น้องเด้อตอนนี้มันตายไปแล้วพืชพี่เลี้ยงเพิ่น
ครับ มันตายไปแล้วครับมันจะมีต้นแค่เป็นพี่เลี้ยงไว้มันจะดู
ตอนน้อยๆเนาะตอนเป็นถั่วงอกนั่น
ครับมันจะเป็นอะไรอย่างก่อนมันจะดูดกินน้ำเลี้ยงของ
ครับ
ต้นไม้พี่เลี้ยงครับ
โอ้
แต่ตอนนี้มันบ่มีต้นไม้พี่เลี้ยงแล้วมันก็จะเริ่มเติบโตของมันเองครับ
ผู้กองใช้ต้นแค่เป็นพื้นพี่เลี้ยงมัน
ครับ
โอ้ครับครับครับ
นี่เหลือบ่กี่ต้นเนี่ยนะนี่เหลือต้นนี้ต้นเดียวครับ
อืม
อันนั้นก็บ่ได้เป็นแล้ว
ครับ
นี่ครับต้นนี้ครับที่มันเหลืออยู่นะ
โอ้แค่ต้นนี้
ครับนี่
ที่ว่าเพิ่นพี่เบิ่งได้พี่น้องเด้อนี่
ครับต้นแค่
เคยปลูกใส่กับต้นนี่พี่น้องนี่เคยปลูกใส่กับผักหวานป่าต้นนี้ตอนน้อยๆนะครับ
ครับ เป็นหน่อยๆเป็นพี่เลี้ยง
นี่เพิ่นสิเหลืออยู่จังซี่แหละตอนนี้ก็สิเริ่มแห้งสิเริ่ม ทิ่มใบแล้วเด้นี่ <laughs> ต้นแค่ต้นนี้ก็ได้
จนเริ่มมันสิเริ่มตายแล้ว
เฒ่าแล้วนะครับ
มันสิชนเสาไฟว่าเที่ยวออกอยู่ครับ
ครับ ครับนี่คือเรื่องราวผักหวานป่าได้พี่น้องเด้อเดี๋ยวในบ้านสวนของผู้กองสราวุธเพิ่นนะ
มันเลี้ยงยากอยู่ครับแต่ว่า
ครับ
ถ้ามันรอดเนี่ยมันก็คือ บ่มีผลกระทบในชีวิตมันนะมันรอดนะครับ
ครับ
อันนี้ผมก็ลองปลูกอินทผลัมเบิ่งเนี่ยครับ เอาไอ้อิหยังก็เอายางมาไว้พอไก่ผมเลี้ยงไก่เลี้ยงหยัง
ครับ
อันนี้ก็ลองปลูกเบิ่งครับได้ประมาณ 2 อาทิตย์แล้วครับนี่
อินทผลัม โอ้
ปลาฮีแดงครับนี่
บาฮีแดงเนาะ
ครับ
พืชเศรษฐกิจเนาะเป็นพืชเศรษฐกิจนึงแต่ว่าในเบื้องต้นนี่คือผู้กองเพิ่นก็ว่ายังไงกำลังวิจัยอยู่นะครับพี่น้องครับทดลองเลี้ยงทดลองปลูกเบิ่ง
ลองปลูกเบิ่ง ครับ ปลูกหาประสบการณ์ว่ามันมีหยังเกี่ยวกับเรื่องของบาฮีแดงมันจะเริ่มเติบโตจังใดอย่างเงี้ย
ครับ
เฮาเอามาลองเบิ่งก่อนครับเฮาบ่ได้ลงทุนหลายมันต้นบ่กี่บาทเองครับ
ครับ
คันผู้ใดมีกินมากก็เพาะเม็ดได้
อ๋อ
เม็ดมันสามารถเอามาเพาะได้ผมเคยเพาะอยู่แต่ว่าตอนนั้นมันอยู่ในนั่นแหละครับ
ครับ
มันบ่ได้มาขยาย
ครับ
ก็เลยเห็นช่วงเขานั่นเอียงก็ออกผลผลิตนะลองมาเบิ่งศึกษาหาความรู้เบิ่งครับ
ครับ
ครับ
คันเพาะเมล็ดนี่เป็นตัดมันสิกลายพันธุ์บ่ผู้กอง
ผมก็บ่แน่ใจกันครับแต่ว่าส่วนมากมันเพิ่นว่ามันกลายพันธุ์เลย
บ่แน่ใจเนาะ ครับ
แต่ว่าเฮาเอามาลองเฮามาบริโภคสิเฮาบ่ได้เพื่อจำหน่ายครับเอามากินแล้วนั่นน่ะ
อ๋อ ครับ
ลองปลูกเบิ่งซื่อ
ครับผม
ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งไอ้ลูกหอยเชอรี่ครับ
ครับนี่คือเรื่องราวของอินทผลัมนะพี่น้องเด้อผู้กองเพิ่นก็ปลูกไว้ประมาณ6ต้นพี่น้องทดลองเบิ่งนะครับ
นี่ครับ ครับ
เดี๋ยวบัดที่นี้ไปเบิ่ง การเลี้ยงหอยพี่น้อง
เดี๋ยวอันนี้ครับนี่อันนี้
อันนี้ไม่อย่างนอกบัดนี้เนาะ
เป็น <coughs> ดอกกระเจียว
นั่นพี่น้องเบิ่ง
นี่ครับว่า ผมปลูกไว้ตอนนั้นเนี่ย มันบ่ไก่มันมาจิกกันหมดนี่ครับเนี่ยเห็นบ่กระเจียวปลาครับกระเจียวแดง
ดอกกระเจียวปลากระเจียวแดงเขาเนี่ย
แนวนี่เป็นต้นกระเจียวมาเลยครับคุณ
ครับ
เมื่อเช้าเอาน้ำหดไว้มันขึ้นมา นี่ครับกระเจียวต้นกระเจียว นี่เป็นแนวเดียวกันเลยครับนี่
ปลูกไว้กินกับเจียวกับป่นพี่น้อง
ครับ ปลูกไว้
คนอีสานบ้านเฮาสิฮู้ดีพี่น้องนี่
ครับ
พืช เลี้ยดินพืชกินหัวพี่น้องนี่เบิ่งเอา
พืชกินหัวนี่ครับนี่ แนวต้นกระเจียวหมดเนี่ยทั้งนี้
ครับพี่น้องครับฝังดินไว้ดินก็บ่ได้ดินดีปานใดเด้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าผู้กองเพิ่นก็บำรุงเอานะครับ
ครับนี่ครับ
นี่กำลังแตกยอดขึ้นมาได้พี่น้องเด้อดอกกระเจียวเบิ่งแน่ ดินแข็งๆแข็งๆเนี่ยมันยังขึ้นมานี่เบิ่งเอาถึงฤดูกาลของเขานะผู้กองเนาะ
ถึงฤดูกาลมันก็ออกมาเลยครับนี่ครับ
เห็นบ่เนี่ยมึงสิแข็งซ้ำได้ดินนะครับ ไปที่นี้เขาไปเบิ่งการ
ครับ
เลี้ยงหอย
นี่ มันเป็นแนวต้นไอ้ดอกกระเจียวอันนี้เป็นหอยเชอรี่ครับ นี่ครับลูกหอยเชอรี่ที่ไปเพาะไว้อยู่ไอ้ข้างหลังบ้าน
ครับ บัดที่นี้ผู้กองก็ ใส่กระสังบก
ครับใส่กระชังโบกครับ
ตัวนี้มันกว้างคุณยาวเท่าไหร่เนาะผู้กอง
3
3 คูณเท่าไหร่
คูณ 4มั้งครับ
3 คูณ 4 เมตรนะพี่น้องเนาะ
3 คูณ 2ครับ
3 คูณ 2 กระสังบกตัวนี้หาซื้อตามร้าน
ครับ หาซื้อตามเน็ตตามยังได้ครับ
เครื่องมือเกษตร โอ้
อันนี้
เอาบัดที่นี่วิธีการเลี้ยงเอาง่ายๆให้พี่น้องเขาเบิ่งแน่ว่าเลี้ยงจังไดแน่
อ๋อ วิธีการเลี้ยงบ่ครับ
ครับ
ก็คือหนึ่งเนี่ยเขา จริงๆแล้วมันต้องเปลี่ยนน้ำ สักอาทิตย์หนึ่งเปลี่ยนเทียหนึ่งครับ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้น้ำบ่ช่วงหน้าแล้งผมก็บ่ค่อยได้เปลี่ยนน้ำมันเลยเขียว แต่ว่าไอ้หอยเชอรี่มันกินทุกแนวครับ
ครับ
เพราะว่าผักบุ้งใบอิหยังกับใบบักหวานที่ว่าไอ้ผมที่เด็ดมาผมเด็ดมาไม่กิน
ครับ
แล้วก็ไอ้ยังก็ไอ้ผักกาดดอกไอ้ยังพวกนี้ผักกาดกระหล่ำพวกนี้
พวกผักพวกหญ้าแล้วเปล่ายังไง
ครับเอาลงไปมันกินได้หมดเลยครับ
ครับ
อันนี้เป็นลูกมันเป็นลูกมันดิบพอเลยนี่ครับ
โอ้เดี๋ยวเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อแนว
เห็นไหมครับ
อากลากอยู่พี่น้องเบิ่งแน่โอ้ยตาสะอ่อนนะครับ สีทองนะเพิ่นเนาะเพิ่นนี่พันสีเลือกทองพี่น้อง
ครับเชอรี่สีทองครับ โอ้โห
อันนี้จะจักมือจักเดือนละนี่ผู้กอง
ประมาณ 2 อาทิตย์ครับ
2 อาทิตย์หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ2 อาทิตย์
เอาละที่นี่ตัวแม่พันธุ์มันนี่ผู้กอง
อ๋อแม่พันธุ์ผมเอาไว้ทั้งหลังครับ
ครับ
เอาไว้พอพันธุ์ผมเดี๋ยวเอาไว้ทั้งหลังให้มันไข่ขึ้นมาแล้วก็แยกใส่ร่องเอาไข่ไปฝักในใส่ร่อง
เขาได้มาจากไสผู้กองเขาได้มาจากไอ้น้ำไห้น้ำหน้าติ
อ๋อมันมีกลุ่มของหอยเชอรี่ของน้องที่อยู่ของพันธุ์นะครับเพิ่นเลี้ยงไว้เพิ่นก็เฮาก็ไปขอพันธุ์เพิ่น
ครับ โอ
บ่ได้ซื้อเลยครับ
้ครับ โอ้โอ้นะครับ
ครับ
มีกลุ่มอยู่พี่น้องเด้อนี่เรื่องเล่าของหอย
กอ งพันน้องเขาก็เลี้ยงไว้เขาเอามาบ่ลองเลี้ยงเบิ่งครับนับกันว่าซั่น
ครับ
ครับ
หลักๆนี่ผู้กองก็เลี้ยงไว้อยู่ไว้กินซื่อๆดอกเนาะ
ครับบ่ได้คิดขายจักเที่ยครับ
โอ้ ครับ นี่ก็เป็นบ้านสวนเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งบรรยากาศร่มรื่นดีดีเด้อพี่น้อง
ครับ
เอาบัดที่นี่เบิ่งบ้านซะก่อนเพื่อพี่น้องเขาเพิ่นเห็นเนาะผู้กองนี่
อ๋ออันนี้เป็นบ้านนอกดาวครับ
โอ้ บ้านนอกดาว
ครับงบประมาณประมาณ
สั่ง
เกือบ200,000ครับ
ครับ
อันนี้ค่าบ่ได้เกี่ยวกับค่าสร้างนะครับน้องของไอ้น้องเขยเพิ่นมาเฮ็ดให้
โอ้ครับ
เพิ่นเป็นสร้างเพิ่นมาเฮ็ดให้เฮ็ดให้ประมาณเดือนหนึงเฮ็ดผู้เดียวนะครับเนี่ยเฮ็ดพกับไอ้พ่อตอนนั้นพ่อมาอยู่นำก็
โอ้ ครับ
เพิ่นก็เป็นซอยเป็นลูกมือเพิ่นก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ประมาณเดือนหนึงครับเฮ็ดออกมาเป็นรูปร่างนี่ครับ
ครับ โอ้เฮามาออกแบบเอาเลย
ครับออกแบบไปเลยตอนแรกผมเฮ็ดไปซ้ำนี่แหละครับนี่เฮ็ดไปซ้ำนี่
โอ้
เฮ็ดไว้เฉพาะหม่องนั่งเรียน แล้วก็หม่องนอนแล้วก็ห้องนอนทางใน
ครับ
บัดนี้น้องเพิ่นเลยว่าเอ้ยคือบ่เฮ็ดหม่องนั่งกินข้าวเฮ็ดโรงครัวแน่บ่ซั่น
ต่อเติมต่อเทิบออกมา
เพิ่นเลยเพิ่นต่อมาให้เขาเลยไปซื้อของมาต่อให้ครับ
หลักๆนี่อุปกรณ์ก็เป็นเหล็กนะผู้กองเนาะ
เหล็กครับเหล็ก
เหล็กแล้วก็ปนด้วยไม้เชื้อรา
เชื้อราครับไหม้บ่ได้ครับอยู่นี่ต้องขันไหม้เนี่ยต้องเทพื้นอย่างดีเพราะปลวกมันหลาย
อ๋อ โอ้ปวกแห้งเด้อพี่น้องเด้อ
ปลวกหลายครับ
ครับครับ
เปิดแป๊บเดียวปลวกขึ้นเลย
นี่เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นก็ต่อเทิบออกมาสองซ้ายขวาเลยพี่น้องมองจอดรถก็มองนั่งกินข้าว
ครับ
เฮ็ดเป็นครัวพอเจาะนางงามๆพี่น้อง
ครับ
จังซี่ นะครับไปบัดที่นี้ไปหลังบ้านนะบัดที่นี้ไปเบิ่งในส่วนของการเลี้ยงเอียงต่างๆนานานะครับพี่น้องครับซึ่งผู้กองมันก็ได้เพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับหลักๆก็คือเลี้ยงไปอยู่ไปกินพี่น้องเฮานะครับ อันเป็นบ่อวงนี่แม่นหยังล่ะผู้กองเนี่ย
อันนี้เป็นหอยเชอรี่ครับ
โอ้เชอรี่พี่น้อง
ครับอันนี้เชอรี่สีทองครับ
ครับ
อันนี้เป็น ที่ เอาผมเอาพอแม่พันธุ์มาเพาะแล้วเพิ่มมันนี่ขึ้นมาไข่แบบนี้ครับไข่ทั้งทีผมแล้วจากนั้นนะผมก็
ครับ โอ้
เอาพอแม่พันธุ์ไปอีกร่องหนึ่ง
ครับ
ครับแต่ว่าคันเปลี่ยนร่องดูๆมันบ่ค่อยไข่มันต้องน้ำใหม่ๆหลอกมัน
อืม โอ
เป้ลี่ยนน้ำดูๆนี่ครับอันนี้ผมก็เพิ่งอันนี้เป็นพอแม่พันธุ์ครับอันนี้เป็นพอแม่พันธุ์
ครับ ใส่เบิ่งกันนะพ่อแม่พันธุ์มันเป็นตัวใหญ่ส่ำใดผู้กอง
นี่ครับพอแม่พันธุ์มัน
โอ้นี่ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อพ่อแม่พันธุ์เพิ่นเบิ่งแหน่อุ้ยเนื้อเพิ่นจะมาอวบแต่ผู้กอง
นี่ครับพอแม่พันธุ์ ครับนี่ครับพอแม่พันธุ์
เบิ่งแหน่พุ่นน่ะเนื้อเพิ่นนะครับ ขึ้นฮอดตำบักฮวงเด้พี่น้อง
โอ้แซ่บตัวครับ
ก้อยก็แซ่บเด้อพี่น้องเด้อตำบักฮวงนี่
ครับพูดนะ พอแม่พันธุ์มันครับ
นี่เบิ่งเด้อสีทองพี่น้องเด้อเบิ่งเนื้อเพิ่นนี่ธรรมชาติของ
นี่ครับ
เชอรี่สีทองเพิ่นนะครับมันสิออกสีทอง
ครับ
อันนี้คือตัวแม่พันธุ์เพิ่นก็เอาไว้บ่อนึงนะครับเอาไว้
พอแม่พันธุ์เอาไว้บ่อหนึ่ง ให้มันขึ้นมาไข่นี่ครับไข่พวกนี้
ไข่พวกนี้
ครับ
บัดที่นี่ได้ไข่พวกนี้เฮ็ดจังไดบัดที่นี้ผู้กอง
บัดนี้ผมพอมันไข่ขึ้นมาแล้วผมก็จะมาเอามาไว้ตรงนี้ครับ
ครับ โอ้ใส่มาไว้จังได
นี่ครับเนี่ย
โอ้มาไว้หม่องนี้
เอาขวดบ้านเฮาเนี่ยครับเอามามัด
เอาบัดที่นี่คือเฮ็ดจังซี่บัดนี้เฮ็ดจังได
คือบอยมันน้ำมันเข่าครับพอตประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยไข่อาทิตย์กว่าๆเนี่ยไข่เม็ดมันได้เพาะแล้วมันก็จะลงไป
โอ้เอาเฮาบ่ได้โยนลงไปเลยหรือบ่
อันนี้เป็น บ่อครับให้ตอนมันแห้งมันให้มันคือจังมันครบเวลามันก็จะไข่มันก็จะล่วงลงไปในน้ำ
บ่ลงน้ำเลย โอ้เอาว่างไว้จังซี่ซื้อก่อน
ครับแต่อย่าให้มันโดนน้ำครับ
หา กระตาหน่อยๆเอาไว้จังซี่
ครับอันนี้อีหยังก็ขนมจีนถาดขนมจีน
ถ้าขนมจีนมาว่างไว้เอาไข่ใส่นี้
ครับอย่าให้มันถึกน้ำ
โอ้
อันนี้เป็นชุดแรกครับอันนี้หัวดาวลง
คือว่าง่ายๆคือว่าง่ายๆย้ายจากทักฟังทั้งพี่
ครับ
มาย้ายใส่นี้
ครับ
บัดที่นี่นับมือมันจังไดคือเห็นไข่สีนี่เขาก็เอามาย้ายมาเลย
ครับอันนี้มันไข่ขึ้นมาชุดแรก
ครับ
ผมจะไว้กระชังนี่ ชุดแรก ชื่อมันไข่อาทิตย์แรกนะครับผมจะมาไว้นี่อาทิตย์ที่สองจะใส่นี่ เพื่อไข่ทั้งหมดเนี่ยอยู่ในร่องนั่นนะผมจะไปใส่อาทิตย์ที่สองอาทิตย์ที่สามผมก็ไล่ไป
โอ้อาทิตย์ที่แรกเด้อพี่น้องเด้อใส่นี่
ครับ นี่ครับอาทิตย์ที่แรกครับ
อาทิตย์ที่สองมาใส่นี่พี่น้อง
ครับ รออาทิตย์ที่สามผมจะไปใส่อีกร่องหนึ่งครับ
อาทิตย์ที่สามก็มาใส่นี่พี่น้องนี่เบิ่งเด้อพี่น้อง
ครับที่มาใส่ร่องนี่นะนี่เอานี่ไปใส่ไปนี่
นี่วิธีการเฮ็ดกันนี่แหละ
นี่ครับ
ถาดขนมจีนง่ายๆพี่น้องแล้วก็ขวดเฮาทิ่มเยอะแยะมากมาย
ครับ ขวด ว่างไว้
หรือไผเฮ็ดจังไดก็แล้วแต่ว่าให้อยู่สบายแบบนี้
ครับอย่ามันถึงน้ำ
บ่ต้อง บ่ให้มันถึงน้ำให้มัน
ครับ
บัดที่นี่มันจังไดผู้กอง พอถึงเวลามันสิหลุดลงไปเลยบ่
มันจะหลุดลงไปเลยครับ
โอ้การเจริญเติบโตของเขา
มันก็ ล่วงลงไปนี่มาเบิ่งไอ้ชุดแรกนี่ครับ
เอาไปเบิ่งก่อนชุดแรกมันร่วงจังไดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมันสิเหนื่อยหน่อยดอกพี่น้องดูพิจารณาเบิ่งเอานะครับ
มันจะมาล่วงลงไปนี่ครับ นี่ครับนี่ครับ
เดี๋ยวผม
ชุดแรกนะครับนี่เห็นป่ะครับนี่
นี่ผมสิซูมให้เบิ่ง
นี่ครับ
นี่
นี่
แน่น้อยจังพี่น้องเห็นบ่พี่น้องนั่นตามมือผู้กองเพิ่นนะครับสิเป็นหน่วยน้อยเห็นบ่
ครับ ครับที่เป็นหน่วยหน่อยฟัก
หัวซ้ำปลายเข็มพี่น้องเบิ่งเอา
ปึ๊บ ครับทิมไว้สักพักนี่มันก็จะใหญ่ขึ้นมาแล้วเขาก็ใหญ่ไปร่องที่
ทางหน้าบ้าน
ว่ากระทั่งบกครับ
โอ
เขาก็ต้องซื้อ้กระชังบกหรือเอาไปใส่ร่วมกัน มันก็จะเป็น
นับแล้ว
หอยแต่ละเดือนละเดือนที่เขาเฮ็ดไป
ครับ
อันนั้นก็นี่มันนี่เขาเดือนที่เดือนแรกเดือน2 อาทิตย์มั้ง3 อาทิตย์
ครับ
พอถ้าขึ้นมาแล้วเขาก็เอาชุดนี้ไปใส่อีกที่หนึ่ง
ครับโอ
มันก็จะเป็นหอยแต่ละเดือนมันก็จะหมุนไปเรื่อย
้ โอนไปใส่ทั้งหน้าบ้านเด้อพี่น้องเด้อกระช่างบกหน้าบ้านจากนี่เด้อพี่น้องเด้อในการวิธีการเพาะเพิ่นนะครับ
ครับ ครับ
ขั้นตอนคร่าวๆก็ประมาณนี้ก็บ่ได้ยากนะผู้กองเนาะสังเกตเบิ่ง
โอ้โห ครับ
ง่ายๆวิธี
ทิมไว้จนลืมครับ
นี่ที่ไว้จนเริ่ม
ทิมไว้รถขันมันฝากมาเดี๋ยวเฮาบ่ต้องไปล่อรุ่นคือจังไก่เด้
โอ
ไก่เขาต้องไป้เบิ่งนะครับไก่
ครับ
เลี้ยงไก่ต้องไปเบิ่งว่ามันไข่จักหน่วยไข่ซ้อนกันเนี่ยไก่ซ้อนกันหลาย
ครับ นี่เลยครับพี่น้องครับการเลี้ยงหอยการเพาะหอยก็ประมาณนี้เนี่ยเตรียมตำเตรียมบ่อ
ครับ อันนี้เขียวๆนี่อันหมากไข่ผำเนี่ย
โอ้ไข่ผำพี่น้องนี่
ครับเอามาเลี้ยงไว้สิ
แหละ จากคลิปที่แรกเลยไข่ผำพี่น้องนี่คือผำนะครับเป็นอาหารของหอยเป็นอาหารของปลาได้อย่างดีเลยพี่น้องครับ
ครับ ดีเลยครับรถต้น
พี่น้องเขาสิคุ้นดีเนาะผู้กองเนาะพี่น้องคนอีสานบ้านเขาสิคุ้นเรื่องผำเรื่องสาลายหมู่นี้แล้ว
ครับ ครับ ครับ
มีน้ำไห้น้ำหน้าแต่ว่านิสัยเพิ่นสิบ่มักสารเคมีพวกหมู่นี้
มีน้ำไผ่น้ำมา แมนครับซุมือนี่หายากแล้วครับ
ม่วนหมู่นี้ ครับหายากแล้วดับแนวเบิด
เพราะมันใส่สารเคมีกันหลาย
มันดับแนวเบิด
ครับ
บัดนี้มาเบิ่งบ่อวงเด้อพี่น้องเด้อนี่อันเป็นบ่อเป่าผู้กองเพิ่นเอามาเฮ็ดนี่ก็คือเป็น
อันนี้ผม
ตูดต้องมีตูดแบบนี้
ครับ อันนี้เปลี่ยนน้ำไปหอยตอนเมื่อเช้าผมไปเปลี่ยนน้ำครับมันเหม็น
ครับ เวลาเราซื้อมาต้องใส่แบบนี้
ครับมีตูดมีร่องแล้วมีที่
มีดากมันมีตูดมีร่องแล้วก็มีหมองระบายน้ำออก
ครับ
เวลาเราสิทำความสะอาดพี่น้อง
ครับ
เอาบัดนี้ไปเบิ่งกันเห็นว่ามีเลี้ยงกบนำติ
ครับครับเดี๋ยวไปเบิ้งนะพุ่นครับ
ไปไปเบิ่งกบเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ขอบอกพี่น้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อสำหรับผู้กองสราวุธเพิ่นก็เพิ่งสิเริ่มเฮ็ดนะครับพี่น้องครับ หลักๆก็คือเฮ็ดไว้อยู่ไว้กินนี่แหละพี่น้องเลี้ยงไว้อยู่ไว้กินบ่ได้ไปเฮ็ดเป็นเชิงพาณิชย์นะครับก็มีอจอยแจ๊ะนี่เห็นบ่พี่น้อง อันนี้ผ่านไปได้จักมื้อแล้วผู้กอง
อันนี้2 อาทิตย์ครับ
2 อาทิตย์เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อตัวกบเพิ่น
ครับ เนี่ยครับผม2 อาทิตย์
พวกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ แบ่งปันนำพี่น้องเฮา
ครับ อันนี้น้องมันซื้อมา อยู่ไซโยกครับ
โอ้นี่ครับพี่น้อง
มันตัวละจักบาทตัวละบาทมั้งครับ
นี่ครับ
นี่ครับ
ไส้นี่ครับพี่น้องครับตัวละบาทเด้อ
นี่ 2 อาทิตย์ครับ
ประมาณ2 อาทิตย์ได้ประมาณนี้
2 อาทิตย์ได้จำนี้ครับ
ครับ กระช่างก็ใส่กระช่างคือหอยก็ได้มาเลี้ยง
ครับ ครับ อันนี้มันกระช่างเท่าไหร่วะ2 คูณ
ความยาวนี่สิได้อยู่ประมาณ
4ครับ
4-5 เมตรได้อยู่ก็ 2-4 เมตรประมาณนั้นพี่น้องครับ
4 เมตรครับ 2คูณ 4 เมตรหนาอะไรวะไอ้50ขอบ 50อันนี้ก็เมื่อคืนเปิด
ความกว้าง ครับ
แม่งให้มันกินเปิดไฟโซลาร์เซลล์เปิดมันกินแม่ง
ครับ
บ่ค่อยกินหัวอาหารครับ
บัดที่นี่อุปกรณ์ต่างๆผู้กองบัดที่นี่ทั้งในนี่คอนโดมันนะ
ครับ
เฮาเอาหยังแน่เอา
เอาไอ้สิมีอิฐ ที่ว่าเฮามาสร้างบ้านนี่แหละครับมันบ่มีเฮา
โอ้มันเหลือ
ครับมันเหลือๆกระเบื้องไอ้กระเบื้องเฮาก็เหลือๆเฮาก็มาเฮ็ดให้มันอยู่ ไอ้พวกนี้มันเป็นมันต้องหลบคันใหญ่ขึ้นมาแล้วบ่ค่อยพ้อคนครับเนี่ยมันบ่ค่อยนั่นนะ
ลบ โอ้อยู่ในทั้งล่างนี่อยู่ใต้กระเบื้องนี่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ ครับมันที่ออกมาเฉพาะตอนมันกินเหยื่อกินหยังเท่านั้นน้อยมันสิหลบไป
ตอนกลางค่ำกลางคืน ตอนค่ำกลางคืนเนาะส่วนใหญ่มันสิออกมาหาอยู่หากิน
ครับ
กบ นี่ การเฮ็ดก็ง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อการเลี้ยงกบของผู้กองเพิ่นนะครับ
อันนี้เฮ็ด เอาประสบการณ์หาความรู้สิครับว่าจะอยู่ให้กินเฮานี่แหละ
ครับ โอ้
ว่าจะเปลี่ยนน้ำไป
ครับ
ครับ
เปลี่ยนดูบ่ผู้กองน้ำเอา
ถ้าน้ำสมบูรณ์ที่ดีเขาให้เปลี่ยนซุมือครับเป็ดไอ้อิหยังก็กบแรกเกิด
ครับ ครับ
คือเอามาใหม่ๆเนี่ยเขาให้เปลี่ยนซุมือแต่ว่าผมตอนแรกผมก็เปลี่ยนอยู่ หลังๆประมาณ2 อาทิตย์หนึงเนี่ยผมเปลี่ยนอาทิตย์ละครั้ง
ครับสำหรับ
เพราะน้ำมันพลอยไหล
กระช่างบกแบบนี้ผู้กองวิธีการเปลี่ยนน้ำมันอยู่ใส่มันสิมีหู้อยู่เป็นบ่
มัน อันเนี้ยมันบางเว็บมันที่มีหู้
โอ
เปลี่ยนน้ำตรงนี้ครั้บแต่ว่าของผมเปิดของผมนี่ต้องตักออก
เปิดออกได้ โอ้ของเฮาบ่มีหู้
คือเอานี่ออกเลยครับ นี่ครับผมเอานี่ออกเลยนี่
ครับ โอ้แล้วก็ควบออกไปเลย
ตอนนี้ก็ลงมาแล้ว
แค่ให้ต่ำลงแล้วก็น้ำมันสิไหลออกนี่วิธีการถ่ายน้ำมันง่ายๆพี่น้องแต่ว่าบางรุ่นก็สิมีหู้
ครับ ครับ บางรุ่นที่มีหู
มีฝาเปิด
อยู่ข้างล่างครับ
ครับผมครับ
อันนี้ผมก็เปิดโล่งค้างเทียผมก็เอาน้ำพวกนี้เป็นหดน้ำผักหวานบ้างเพราะน้ำพวกนี้มันเป็นปุ๋ย
เป็นปุ๋ยโอ
มันมีหัวอาหารผม
้บ่ได้ถิ่มจักอย่างเด้อพี่น้อง
เอาอันอิหยังก็ตักใส่บัวเราไปหดผักหวาน
บ่ได้ถิ่มจักอย่างตัวนี่
หด ไอ้ต้นมงต้นไม้ครับ
โอ้เราบ่ได้ถิ่มจักอย่างเนาะ
ครับ ครับ เขาก็ลดต้นทุนของเขาไป
จากคลิปที่แล้วไปเบิ่งกันนะบ่ป่าเฮา
อ๋อบ่อปลาครับ
ปลาดุกนี่ Dabwat ถ่ากินปลาดุกอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ผู้กองมันสิเหลือจักตัวบ่เนาะปลาดุกนี่
<laughs> โอ้ยปลาดุกหมดแล้วครับเหลือแต่ปลานิ่น
ดุกรัสเซีย
ครับ
โอ้บัดที่นี่มาลงปลานิ่นแล้วปีนี้
ปลานี่ปีนี้ลงปลานิ่นครับ
ครับครับ
ครับ ลงปลานิ่นไป เท่าไหร่วะประมาณ600
ครับ
ปลานิ่นปลาตะเพียน
โอ้
มันกินพืชนะผมว่าเด็ดคันไอ้น้ำมันดีพอเดียวปลาดุกมาลงไว้ให้ตัวปลานี้มันใหญ่ก่อนครับ
ครับ
นี่ครับ
สาหน่วยนี่ก็เลิกเติบนะผู้กองเนาะ
โอ้
เพราะว่าคันบ่เลิกก็บ่เก็บน้ำนะผู้กองเนาะ
ครับ
มันต้องเลิกจักหน่อย
มันต้องเลิกเพราะมันนั่นไม่เป็นเห็นว่าครับสันหิน ถ้าเป็นดินดังเดียวแบบดินแดงๆเนี่ยมันบ่อยู่ครับน้ำบ่ค่อยอยู่
บ่อยู่ นี่ความหมายของการขุดสาเลิกเด้อพี่น้องเด้อผู้กองเพิ่นก็มีความหมายเพิ่นก็มีเหตุผลของเพิ่นอยู่
ครับ ครับ
ตอนนี้ก็ได้เพิ่มเติมเลยเอาหอยลงไปเลี้ยงน้ำ
ครับหอยเชอรี่
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้ออุ้ยเบิ่งไข่เพิ่น
เห็นบ่ครับ ไข่หอยเชอรี่ครับอยู่นั่นนะ
เต็มอายะอยู่เบิ่งในพี่น้อง
หุ่นเทิงยางหมดครับ
ทั้งยางมันก็มีพุ่น นะครับ
เอาไปทิมให้มันลืมไปเถอะลงไปเดี๋ยวมันก็พัฒนาการของมันเองครับ
ข้างไม้ ครับ โอ
อันนั้นนาดีคันถ้าได้จริงๆนะ
้
มันแทบคันมันน้ำมันอยู่เสมอนะครับ
ครับ
เอา ทิมไปสักพักเนี่ยโอ้ยเต็มบ่อเลยเนี่ย เขาบ่ต้องไปบุญไหว้กับมันอย่างเลยเนี่ยอยู่ในน้ำ
เลี้ยงแบบธรรมชาติผู้กองเนาะมันสิเจริญเติบโตง่าย
ครับ
โน่นเบิ่งล้อรถยนต์พุ่นพี่น้องเบิ่งโอ้ยสีชมพู
พุ่นยางครับไอ้พวกยางพวกไอ้กอไม้ต้นไม้ไง
น้ำยางนะ อยู่ข้างขอนไม้นี่ ปล่อยเขาอยู่แบบธรรมชาติดีครับพี่น้องครับเนี่ยบ่ต้องไปจับกัดเขา
ครับ อันนี้แบบเลี้ยงแบบลืม
เนี่ยแบบลืมเลย
แบบโยนทิม
โอ
<laughs> ผมไม่ได้ไปให้หัวหามจะเกียมึงนี่
้ ครับ
มีมันกินน่ะมันน่าได้กินอาหารน้ำปลานี่ครับ
นี่แหละก็ได้น้ำแหนแดงแน่ได้
ครับ
ม้วนนี่แหละ
อาหารปลายังทิ่มลงไปพวกนี้
แล้วก็ไข่ผำเนาะ
ครับบักไข่ผำ
นี่นะพี่น้องเด้อ นี่สำหรับในโซนของการเลี้ยงปลานะผู้กองเนาะเอาเห็นอยู่ข้างๆนี่ผู้กองอีหยังเนี่ย
ครับ อ๋ออันนี้เป็นไอ้โซลาร์เซลล์ครับ โซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์จังใดบัดนี้
นี่นะครับ นี่เห็นบ่เขาปิดนี่เห็นบ่ครับ
ครับ
มันนี่ เขาปิดปุ๊บ
คุณสมบัติมันเอาไปเฮ็ดหยังเนี่ย
เอาไว้ยามคืนนี่เขายางตามขอบบ่อมันนี่ส่องสว่างให้เขาได้ครับนี่
โอ้เป็นทางยางไงเฮา
ครับทางยางให้เขาผมติดไว้รอบๆหมดเลยครับนี่
โอ้รอบสาเลย
โซลาร์เซลล์หมดเลยครับพอยามคืนมันคือจังผมเบิ่งมันคือจังอหยังก็
แสงสีนั่นสีนี่
ครับเปลี่ยนเป็นนั่นเป็นนี่มันยาง
เป็นโซลาร์เซลล์โอ
ยามคืนมันนี่งามครั้บ
คือดี
รอบบ่อนี่มีหมดเลยครับ
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่คือการพลังงานทางเลือก
ครับ ครับ
นี่คือการนำนวัตกรรมมาใช้ในสวนในไร่ในแปลงของเรา
ครับ
อย่าไปปฏิเสธนวัตกรรมนะครับพี่น้องครับ
ครับ
เหมือนกับในหลวงรัชกาลที่9เรารัชกาลที่10ท่านจะเน้นเรื่องพวกนี้นะครับนำนวัตกรรม นำความทันสมัย นำหลักวิทยาศาสตร์ต่างๆเข้ามาใช้ในสวนในไร่ในแปลงเราไม่ปฏิเสธความเจริญนะครับ
ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งไก่ครับ
เอาไก่บัดที่นี่ไปเบิ่งไก่กันดู
ครับ
สายพันธุ์ที่เขาเลี้ยงผู้กอง
เป็นพันธุ์พื้นบ้านของเขานี่แหละครับ
ครับ
เลี้ยงไว้ถ้าบริโภคกัน
ไปพี่น้องไปเบิ่งการเลี้ยงไก่นะครับ พันธุ์พื้นบ้านของเฮาละไก่เฮาก็ได้
ครับ
นี่
นี่ให้กล้วยให้หยังมันกินครับมันจะมีข้าวเปลือกอาหารกล้วยพอดีมือเข้ากล้วยมันล่ม
โอ
ผมเลยไปตัดมามันมักเจาะกินครับ
้ โอ้มากินใจมันนี่เนาะกินหยวกมันเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งนี่มันจิกกิน
ครับกินหยวกมันนั่งกินกินจิกไป
นี่อาหารของไก่เด้อพี่น้องเด้อเฮาบ่ต้องไป
ครับ
ซื้อหัวอาหารแพงๆเลยพี่น้องเด้อ
ครับเขาก็เลี้ยงตามมีตามเกิดแหล้วครับ
ในหัว ครับในหัวในสวนเฮามีใบไม้ใบไหล
เขาบ่ได้ ครับ หญ้าเยอะยามเช้าเนี่ยมันตอนไอ้ช่วงที่ฝนตกใหม่ๆเนี่ยมันสิเข้าไปกินหญ้าช่วงเช้าเลยครับ
ครับ
ไอ้พวกนี้กินหญ้ากินยอดหญ้ากินน้ำค้างกินหยังกินหินพวกนี้
แล้วมันสิแข็งแรงเนาะ
ครับแข็งแรงบ่ค่อยมีโรค
โอ้มีภูมิต้านทานโรควานเถาะ
ครับ
แนวรั้วเฮานี่เฮาก็ต้องกันเนาะผู้กองเนาะ
กันหมากันงูกันหยังกัน
เอาวิธีการเฮ็ดแนวกันรั้วเฮาเป็นจังไดผู้กอง
นั่นแหละครับ อันนี้ผมซื้ออวนเก่ามาครับ
โอ้
อวนมือสอง
ครับ
คนขายมาเท่าไหร่ตอนนั้นซื้อมา100 เม็ด1,000 กว่าบาทครับอวนมือสองครับ
ครับ โอ้
ซื้อมาได้หลายปีแล้วล่ะ
ครับ
2-3 ปีแล้วล่ะครับเนี่ย
นี่ตะข่ายประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อความตาทีตาห่างมันนะครับ
ครับ ครับ
โฟกัสบ่กล้องนะประมาณนี้ก็คือตะข่ายอวนเก่า
ครับ อวนเก่าครับ
นะครับซึ่งผู้ใดสิมีทุนหลายก็หันก็ไปปรับเปลี่ยนเอาเป็นเหล็กเป็นลวดเนาะ
ครับ เป็นเหล็กเป็นลวดเป็นหยังก็ว่าไป
ได้เบิดคือกัน
แต่ว่าส่วนมากมัน ผมว่าเป็นอวน พออีกอย่างหนึ่งผมที่คิดเอาอวนนะครับว่าเอาเหล็กเนี่ยคือ
เพราะว่า
พอเขาปลูกต้นไม้เดี๋ยวกันต้นไม้เขาใหญ่กันเขาล้มปุ๊บเนี่ยกันเขาเฮ็ดอีหยังก็หัวถาวรเนี่ยเขาได้เสียดาย
ครับ โอ้
กันตัดต้นไม้ที่เนี่ยกันล้มทับ หัวแบบที่เขาเฮ็ดมันมาตรฐานไปแล้วเนี่ยโอ้ยมันเสียดาย ผมเลยเอาแบบนี้ไปก่อน
ต้อง โอ
ค้รับ
ความหมายเด้อพี่น้องเด้อมันมีความหมายมีเหตุมีผลในการเฮ็ดในการใส่วัสดุอุปกรณ์พวกมวลหมู่นี่พี่น้อง
ครับ ครับ
นะครับ
พอเขาปลูกต้นไม้ข้าเขา
บัดที่นี่มีปัญหาตลอด FC แฟนคลับเฮาถามกันอยู่หั่นแหละ ถามเรื่องเล่าเกี่ยวกับความปลอดภัยของสวนเฮานี่
อืมครับ
เฮาสิเฮ็ดจังไดวิธีการป้องกัน สัตว์อยู่แล้ว
ครับ
พวกสัตว์หมูหมากาไก่ ลักเล็กขโมยน้อย
ครับ
เอาวิธีการ
ที่ของผมเนี่ยครับเนี่ยขั้นต้นเนี่ยผม เอาหัวโดยใส่อวนก่อนแล้วก็ มันกันได้ระดับหนึ่งคือกันหนึ่งกันงูกันไก่เขาออกไปหรือกันอหย่างสิ่งไอ้สัตว์พวกงูพวกหยังเข้ามา
ข้างนอก โอ
เราอีกอ้ย่างหนึ่งผมเลี้ยงอหย่างก็เลี้ยงหมาไว้
ครับ
คือน้ำหยอกเอาน้ำบง
โอ้
นี่ครับหมาตัวนี้ครับ
โอ้นี่เด้อพี่น้อง
ผู้ใดเขามาบ้านเนี่ยเห็นปุ๊บเนี่ย มันก็คือมันกลัวก่อนเนี่ยตังนี้ตัง เนี่ยครับ
ซื้อน้องตังเด้อพี่น้องเด้อนี่เป็น
น้องตังครับ
ผู้ที่เฝ้าสวนเฝ้าไร่มองนี่บ้านสวนของผู้กองเพิ่น
เห็นปุ๊บเนี่ยมันหนึ่งน่ะหมาเนี่ยสิว่าเขามาเลยขันหมาตั้งทินเขามาเนี่ยมันที่เขาไปมันคือเขาไปกัดเลยเนี่ย
ครับ
ขันหมานำกันเนี่ยแต่ว่าคนเนี่ยมันก็ได้เห่าซื่อ คนก็บ่กล้าเขามา เราอีกอย่างหนึ่งมันบ่ค่อยกัดมันบ่กัดไก่เจ้าของ
ครับ
มันดีอยู่ครับผมว่าดีอยู่
เพราะว่าเฮาเลี้ยงเสียกันมันตะหน่อยเนาะ
ครับเขาเลี้ยงใช้กันแต่น้อย
เอาเด้อพี่น้องเด้อหลักๆก็คือการนี่แหละมื้อนี้ม่วน
ครับ เฮาเลี้ยงพวกนี้ไปเลยครับเลี้ยงหมาเลี้ยงบ่ต้องหมาพันธุ์หยังหมาบ้านเฮานี่ล่ะ
ครับ
เลี้ยงตัวน้อยๆไว้เลี้ยงไว้แล้วมันอยู่นำกันมันสิกินข้าวนำกันเลยมันบ่ค่อยกัดกัน
ครับ
แล้วก็เห็นขโมยขโจรมันเข้ามามันเห็นหมามันก็ป้องกันได้รับระดับหนึ่งครับ
โอ้
ครับ
นี่คือเทคนิคนะพี่น้องเด้อสำหรับกองสารวุฒิเพิ่นใส่ในการ
ครับ
ดูแลสวนหรือหลักความปลอดภัยในสวนนะพี่น้องเด้อ นี่แหละก็เลยเป็นที่มาถึง Dabwat ได้ยิงคำถามไปหาผู้กองว่ามี FC เฮาหรือว่าพี่น้องเฮานี่แหละสายป่านี่แหละ ก็สิมีปัญหาเรื่องม่วนหมู่นี่เนาะ
แม่นครับ
อีกอย่างหนึงก็เรื่องไฟป่าผู้กองเอ้ยปวดหัว เนาะ
<laughs> ครับ
ไฟล่ามทุ่งหมู่นี่
ไฟป่าต้องเอียงก็ทำแนวกันไฟของหัวเฮาแหล้วครับ
ครับ
อันนี้ก็มัน ของผมนี่บ่ค่อยเจอปัญหาเรื่องไฟป่าครับเพราะส่วนมากมัน พื้นที่รอบเนี่ยเป็นดงมันดงอ้อยพวกนี้
นี่เรื่องพี่น้องเด้อสิแผ่นกองให้เบิ่งเขาเจ้าบ่เผาบ่ผู้กอง
บ่เผาครับ
คันบ่เผาก็ใครแน่เนาะเมื่อเป็นป่าอ้อยเด้อพี่น้องเนาะแปลนเติร์ดจังซี่ล่ะแต่ว่า
ครับ เพิ่นบ่เผาเพิ่นส่วนมากเพิ่นนี่อีหยังก็ตัดสด เนี่ยครับ
ครับ
ไล่ข้างที่ว่านั่นน่ะเพิ่นเอาเครื่องหยังก็รถ
ตัดเอา โอ้เอารถ
มาตัดแล้วก็รถตามครับ
ครับรถเก็บเกี่ยวเอาก็ดีไปเนาะก็เป็นโชคดีของเฮา
รถเก็บเกี่ยวครับครับ ครับ
คันเผาก็แย่คือกัน
โอ้ย ช่วงไอ้ยังก็ช่วงเผาไอ้อ้อยเนี่ยมันปลิวมาทุทิศครับ
โอ้ย
ตอนที่ว่าช่วงคนเป็นเก็บเกี่ยวอ้อยอิหยังที่นั่น
เฮาผัดแหน่แหงเฮาผัดแหงหักต้นไม้เฮาเนาะ
ครับแต่ว่ามันปลิวแค่ไอ้ยังก็ไอ้ยังไอ้ดำๆไหมครับ
ครับ
อันนั้นปลิวขึ้นมาขี้ฝุ่นมัน
ขี้ฝุ่นมัน ขี้ฝุ่นอ้อยเขาเจ้าเผา
แต่ว่าแถวนี้บ่ค่อยเพิ่นบ่ค่อยเผาแต่ว่าฟังไกลๆเนี่ยเขาเผากันอยู่
ครับ โอ
พอขี้ฝุ่นมันปลิวมาลงหนองคาครับช่วง
้ ครับ
บ่ค่อยมีปัญหาเรื่องไฟ
จะไปลองปรับเปลี่ยนใส่เนาะผู้กองเนาะ
ครับ
ในการดูแลสวนในการระวังป้องกัน
อันนี้ผมเอาไว้ตกแต่งให้ กล้วยไม้
กล้วยไม้เนาะพันธุ์ต่างๆสิมีให้เห็นอยู่เรื่องกล้วยไม้เรื่อง
ครับ ด อกงามอยู่
ครับ
รอดแล้วล่ะ
ครับ
นี่แตกมาแล้วอันนี้เป็น นี่ยังกับผักหวาน
ครับ
ว่าเดี๋ยวเอาต้นใหญ่ๆมาปลูก ให้มันเป็นนี่ยังพอแม่พันธุ์ในผักหวานนี่ครับ บ่รู้มันสิรอดบ่
ครับ
บ่น่าตายแล้วมั้งต้นใหญ่แล้ว
บ่ใบมันซื่นใบมันยังเขียวอยู่
ครับ อันนี้เป็นผักหวาน
ได้เห็นผู้กองมาอยู่จังซี่ ได้เห็นผู้กองมีความสุขมีรอยยิ้ม มีพี่มีน้องเฮามาแวะเวียนมาหาหลาย
ครับ โอ้ย
แต่ละมื้อแต่ละเว้นหรือแต่ละอาทิตย์หลังจากเฮาจากภารกิจงานประจำเนาะ
ครับ
เฮาเลิกแล้วเฮาก็
เลิกงานแล้วก็มีน้องมีนุ่งมาเยี่ยมมายามครับเรื่อยแล้วครับ
แวะเวียนมา ความสุขจังซี่มันเกิดขึ้น เฮาออกแบบได้
แม่นครับ
โดยที่เฮาทำตามศาสตร์พระราชาผู้กองไปอย่างใดความคิดจะมองนี่เอ้า
ครับ คือตอนแรกก็คือเอามาเฮาก็เฮ็ดทอยสะสมไปก่อน เรื่องต้นทุนเรื่องการทำกันอย่างนี้เฮาเริ่มจากน้อยไปก่อนเฮาบ่ต้องเริ่มจากหลายแต่เฮาเริ่มจากหลายเนี่ยเฮาสิเมื่อย เมื่อยครับ เช่นคันเรื่องการประกอบเช่นผมจะเลี้ยงหอยเนี่ยผมเอาหอยมาแค่ เอามาแค่บ่กี่ตัวเองเขาก็มาเลี้ยงแล้วก็เบิ่งว่าหอยมันมีหยังเกี่ยวกับเรื่องหอย เช่นหอยมันอยู่น้ำจังใดเปลี่ยนจังใดกินอีหยัง เราก็ปัญหาที่พบนี่คืออีหยังเฮาก็ต้องศึกษาไปก่อนหลังจากนั้นเฮาศึกษาเสร็จปุ๊บ เฮาค่อยขยายไปเพราะว่าเรื่องหอยเรื่องกบเนี่ยผมเอามาเรียนรู้ มันเป็นประสบการณ์กันเฮาอันอีหยังก็คันเฮาแบบเฮ็ดพร้อมกันหลายๆอย่างเงี้ยเฮาต้องลงทุนทุนแรงทุน ทั้งแรงกายแรงใจเฮาต้องลงไปหลาย เรามันเฮาอีกอย่างหนึ่งเฮาบ่มีหน้าที่เรื่องรับผิดชอบเรื่องพวกนี้อย่างเดียวหน้าที่การงานของเฮาก็ต้องมี
มีงานประจำ
ครับเฮามีงานประจำอยู่แล้วเราก็ให้มีงานพวกนี้เป็นเสริมผมเฮ็ดไว้เพื่อหนึ่งน่ะคือ เฮามีความรู้เรื่องนี้เฮาเกษียณไปหรือเฮาที่ลาออกไปเฮาอาจจะเอาความรู้เรื่องนี้ไปพัฒนาต่อยอดไปอีกอย่างหนึ่งครับ
ครับ
ครับ
นี่แหละคือความสุขนะครับพี่น้องครับทำตามศาสตร์พระราชา
ครับ แม่นครับ
ดังเสื้อที่บอกว่าก้าวโคตรโชคดีนะครับโคตรโชคดีที่สุดที่ได้พบคนดีนะครับคนดีก้าวตามรอยพ่อสานต่อที่พ่อทำนะครับป.ปุยติก็ขอบคุณมากด้วยในคลิปนี้นะครับ
ครับ
สำหรับเรื่องราวดีๆและการส่งต่อเมล็ดพันธุ์การส่งต่อมิตรภาพอันไร้พรมแดนนะครับพี่น้องครับท้ายที่สุดนี้ก็ขอขอบคุณผู้กองสราวุธนะครับ
ครับ
ที่ให้ แบ่งปันความสุข แบ่งปันความรู้ให้เราเนาะแล้วก็ถือเป็นการอัปเดต
ครับ ครับ
อีกคลิปหนึ่งด้วยไม่ได้มาหากันประมาณเกือบจะปีแล้วนะครับ
ครับ ครับ ตอนนี้ก็จะเป็นปีแล้วพอๆกัน
ก็ ครับ
ครับ
นะครับก็ขอบคุณผู้กองอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
ขอจงมีความสุขครับผู้กองครับสวัสดีครับผมนะครับ
ครับ สวัสดี FC ทุกคนครับ
โอเคครับผมโอเคนะครับ
ครับ
ก็ท้ายที่สุดนี้ก็ขอขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งใหม่และเก่านะครับพี่น้องครับซึ่งให้เกียรติติดตามรับชมคลิปของ Dabwat ดำเนินสะดวกนะครับ คอมเมนต์เข้ามานะครับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันทักทายกันเข้ามานะครับ กับคลิปต่างๆซึ่งได้ถ่ายทำเพื่อเป็นการแบ่งปันความรู้นะครับพี่น้องครับซึ่งจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับขอขอบคุณมากขอจงมีความสุขและสวัสดีครับผม